แล้วไปพุ่งชนประตูของสำนักงานกรมบังคับคดีนะคะแถวบุรีรัมย์ชนกับประตูเหล็กอะค่ะสักพักหนึ่งได้ยินเสียงตุ้มแล้วก็ไฟไหม้หลังรถขึ้นมาคนแถวนั้นมีอยู่ค่ะเข้าไปช่วยเหลือเป็นการด่วนดูซิว่าเป็นยังไง นี่แหละค่ะสภาพหลังเกิดเหตุมานพคนขับค่ะ นึกยังไงอีท่าไหนไม่รู้นะแกใช้กระบะแกเนี่ยพุ่งชนประตูเหล็กเข้าไปเลยนะคะแล้วมีเสียงดังตุ้มตุ้มที่เหมือนระเบิดนะคะจากนั้นมีไฟค่ะรปภเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยใช้ถังดับเพลิงเนี่ยฉีดดับไฟไว้ก่อนเบื้องต้น ส่วนภายในรถนะคะถ้าตรวจสอบดูด้านหลังเบาะคนขับเนี่ยนะถูกเผาเสียหายไปแหละแล้วก็ไปเจอขวดเหล้าขาว
ครับ
เปิดกินไปแล้วขวดหนึ่งค่ะ อยู่ในช่องเก็บของข้างคนขับแล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่ง แล้วไปเจอผ้าขนหนูสองผืนด้วยตามหน้าจอที่เราขึ้นให้ดูนะเจออะไรบ้างกระเป๋าเอกสารแล้วก็แกลลอนน้ำมันสองแกลลอนเปิดใช้แล้วแกลลอนหนึ่งพลุไฟสามแท่งใช้แล้วแท่งหนึ่งประทัดหนึ่งกล่องด้านหลังกระบะเจอแกลลอนบรรจุน้ำมันอีกสามแกลลอนเปิดฝาทิ้งไว้สองแกลลอนค่ะโอ้โห นี่ตายได้เลยนะคะเนี่ย
อืม
รปภบอกว่าปกติจะเปิดประตูเหล็กด้านหน้าให้คนเนี่ยเข้าแล้วก็เจ้าหน้าที่พอจะเดินเข้าออกให้ได้ไม่อนุญาตให้นำรถเข้าไปจอดนะคะก็คือประตูคนเข้านั่นแหละอยู่ดีๆคันนี้พุ่งชนประตูเหล็กปังเข้าไปเลยนะแล้วพอไปอยู่ใต้อาคารแล้วไฟก็ลุกทุกคนตกใจกันหมดแล้วค่ะจังหวะนั้นมีคนมาติดต่อราชการอยู่ สองสาม คนทุกคนพากันใช้ถังดับเพลิงประมาณ หกเจ็ด ถังที่มีอยู่ละค่ะก็คือดับไฟทะเบียนกตเก้าสองเจ็ดสามเนี่ยนะคะคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังตอนที่นั่งอยู่หน้าสำนักงานเห็นกระบะพุ่งชนประตูเหล็กแล้วก็ได้ยินเสียงดังตุ้มๆเนี่ยนะคะตัวเขาเองตกใจมากวิ่งหนีก่อนออกไปนอกรั้วไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วเห็นมีแกลลอนน้ำมันด้วยแหมใจคอไม่ดีแล้วล่ะฉันหนีก่อนถูกต้อง
ครับ
นะคะคิดในใจอาจจะมาตั้งใจก่อเหตุอะไรบางอย่างไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดา
อืม
อันนี้คนในเหตุการณ์นะคะชื่อสมเกียรตินามสกุลดีๆนามสกุลที่รัก
อืม
สมเกียรติที่รักเชิญค่ะ
แล้วก็ได้ยินได้ยินแต่เสียงรถชนตุ้ม
อืม
พอมองมารถคันนี้หัวมันเข้าไปถึงนู่นแล้ว มีอีกแล้วก็รู้สึกจะเหยียบเข้าพุ่งไปอีกแล้วก็หยุดกึก แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิด
อืม
เท่านั้นแหละที่ได้ยินเสียงควันก็ขึ้นแล้วคนยามก็เอาน้ำมาฉีด
อืม
พอดีก็ คนที่อยู่ในรถ เปิดประตูแล้วหงายท้องลงกับพื้น
เปิดประตูออกมาเอง
แล้วก็ ยามก็ช่วยกันหามออกมาข้างนอก
อ๋อ
กับเจ้าหน้าที่อยู่ในนี้แหละครับ
ตอนนั้นไฟลุกไหมคะ
ตอนนั้นไฟลุกยังลุกอยู่
บริเวณไหนบ้าง
กำลัง ยามก็เอาไอ้ดับถังดับเพลิงมาใส่กับเจ้าหน้าที่
หลายคนถามคนขับเป็นไงนี่แหละค่ะสภาพ
โอ้โฮ
โคม่านะคะ
ครับผม
หนึ่งก็คือสำลักควันหมดสติไปก่อนนะคะตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์คาดว่าสาเหตุน่าจะเครียดจากการที่ถูกกรมบังคับคดีค่ะนำที่เขาขายทอดตลาดจนรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมก่อนหน้านี้ร้องขอความเป็นธรรมมาแล้วนะคะซึ่งพนักงานสอบสวนเดี๋ยวได้สอบปากคำคนเจ็บต่อไปและคนเกี่ยวข้องดีนะไม่ถูกไฟคลอกอะค่ะ
อืม ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง